ค่ะ สวัสดีพลัง FC ทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam หรือช่องหญิงไทยต่างแดนนะคะ วันนี้แอดมินนกยังเกาะติดสถานการณ์บ้านเมืองเรานะคะ นั่นคือเกาะติดสถานการณ์ด้านชายแดน ตามที่ได้ติดตามข่าวเนาะ ตอนนี้เกิดการสู้รบกันก็ดุเดือดหลายจุดนะคะ ไทยเราก็พยายามที่จะตีคืนยึดผืนแผ่นดินไทยของเรากลับคืนมานะคะ ตอนนี้เราต้องยอมรับเลยว่ากองทัพเขมรนะคะ เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรง และเขามีอาวุธที่ร้ายแรงนะคะ ต่อต้านและก็ต่อกรกับเรา เพราะเขามีประเทศมหาอำนาจหนุนหลัง นั่นก็คือประเทศจีน ตอนนี้เราต่างรับรู้แล้วใช่ไหมคะว่าประเทศจีนนะคะ ได้ขนแล้วก็มอบอาวุธร้ายแรงให้กับประเทศเขมร ถึงแม้ว่าเขาจะอ้างว่าอาวุธที่เขมรใช้อยู่นั้นเป็นอาวุธที่เขาได้ร่วมทำการซ้อมรบนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ประเทศเขมรนั่นก็มันเป็นข้ออ้างนะคะ อาวุธร้ายแรงนะคะ ที่ทหารไทยของเราสามารถที่จับโป๊ะจับประเด็นนะคะ ความจริงถูกเปิดเผย ความลับถูกเปิดเผย เมื่อทหารไทยของเรานะคะ ยึดเนิน 677 ได้เมื่อวานนี้นะคะ พอยึดได้เราก็ไปพบอาวุธร้ายแรงนะคะ นั่นก็คือจรวดต่อสู้อากาศยานนะคะ รถถังนะคะ เป็นจรวดที่ร้ายแรงมากๆ ชื่อว่า เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า GAM 102 LR นะคะ เป็นอาวุธนำวิถี เป็นจรวดนำวิถีที่มันมีระบบอัตโนมัตินะคะ คือถ้ายิงออกไปแล้ว เขาสามารถที่จะคลำหาเป้าหมายได้นะคะ คลำหาวิ่งเข้าหาเป้าหมาย ก็จะรู้ว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหน ฐานทัพไทยอยู่ตรงไหน คลังอาวุธของไทยอยู่ตรงไหน สนามบินของไทยอยู่ตรงไหน เขาสามารถที่จะคลำหาเป้าหมายด้วยตัวของเขาเองเลยนะคะ ซึ่งไทยเราไปเจออยู่บนเนิน 677 ที่ไทยเราสามารถยึดได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้จรวดตัวนี้อะค่ะ ที่มันสามารถที่จะยิงอากาศยานได้นะคะ ยิงเครื่องบินรบได้ ยิงเรือรบได้ แล้วก็ยิงฐานทัพได้ มันคือมันทำงานได้ทั้งบกทั้งอากาศทั้งน้ำเลยนะคะ ไอ้จรวดตัวนี้นะคะ แต่เผอิญเขมรมันยังต่อเติมยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ใช้เป็นความโชคดีของเรา แต่เราอย่าเพิ่งดีใจนะคะ อันนี้เราเห็นนะคะเพียงจำนวนไม่กี่กระบอก แล้วก็ในคลังแสงของเขมรอาจจะมีจำนวนอีกมากมายนะคะ อาวุธตัวนี้ถือว่าร้ายแรงมากนะคะ แล้วก็อาวุธตัวต่อไปนะคะที่คนไทยและก็ทหารไทยกลัวมากก็คือ BSL 03นะคะนี่ก็คือจรวดหลายลำกล้อง เป็นที่น่ากลัวมากเลยนะคะ อันนี้เราก็จะผ่านไปเนาะเรื่องอาวุธเนาะเรารู้แล้วว่าเขมรเนี่ยทำไมมันถึงกล้าต่อกรมาถึงกล้าฮึกเหิมนะคะ ชวนไทยรบตลอด เพราะมันมีแบ็คมหาอำนาจหนุนหลังนี่เองนะคะตอนนี้เรามาพูดถึงนะคะว่า ตรงไหนบ้างนะคะที่ทหารไทยของเรายึดคืนนะคะ สมบัติของชาติเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานหรือสถานที่นะคะ เราสามารถยึดได้นะคือ อันนี้แอดมินนกจะพูดถึงสถานที่โบราณก่อนนะคะ ปราสาทตาควาย การรบครั้งแรกนะคะ ไทยเรายึดไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันหมดระฆังแล้วก่อนนะคะ ปราสาทตาควาย ไทยเราก็ยึดได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูนะคะ ว่าปราสาทตาควายเพิ่งยึดได้ในวันนี้เองนะคะ โอเค เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ
นะครับที่ปราสาทตาควายครับ ร่วมด้วยร่วมด้วย
ปราสาทตาควายค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะคะ ความภาคภูมิใจของทหารไทย เรายึดได้แล้วนะคะ ปราสาทตาควาย
นี่มันกะทัน
ค่ะ แอดมินก็ให้ชมกันเลยเนาะ ปราสาทตาควายเรายึดได้แล้วนะคะ นอกจากนี้เรายังยึดปราสาทคณาได้อีกนะคะ ปราสาทคณาที่มันลึกเข้ามาในดินแดนไทยถึง1กิโล ถึง1กิโลเขมรมันเข้ามายึดนะคะ ตอนนี้ฐานไทยเรายึดกลับคืนมาได้แล้ว พอเข้าไปยึดได้นะคะ ก็สำรวจแล้วโอ้โห มันขุดคูเลตนะคะ ยาวถึง200 เมตรนะคะ แล้วก็ตลอดเส้นแนวของคูเลตนะคะ มันก็ตั้งเป็นป้อมปืนใหญ่ด้วย โอ้โห ไทยสุดยอดมาก และอันนี้คือโบราณสถานนะคะ ที่เรา ยึดมาได้แล้วนะคะ ต่อไปมาพูดถึงสถานที่กันบ้าง สถานที่ ที่ ทหารไทยสามารถ ยึดคืนมาได้นะคะ ช่องอานม้านี่ยึดคืนได้แล้วนะคะหลังจากที่โจมตีกันอย่างหนักหน่วงเขมรมันก็ไม่ยอม เขียนเองก็อ่านไม่ออก ช่องคณาช่องจอม ช่องชัยยีนะคะ แล้วก็หนองหญ้าแก้วที่สู้กันอย่างดุเดือดนะคะ ไทยเรานะคะทหารไทยเราสามารถครอบครองเลยนะแล้วก็เนิน677นี่สดๆร้อนๆเลยนะคะ โอเคตอนนี้เราจะมาพูดถึงไอ้ เขตการปะทะนะคะที่ตอนนี้ปะทะกันอย่างดุเดือดนะคะเขมรมันก็ไม่ยอมเลยนะคะก็คือช่องบกนะคะ ช่องบกภูมะเขือ โอ้โห พูดถึงภูมะเขือแล้วเนาะก็ ขอให้ต้านทานให้ได้นะคะเพราะว่าเขมรมันจะเอาให้ได้นะคะช่องบกช่องมะเขือนะคะ พรานยาวนะคะ แล้วก็อีกหลายๆที่นะคะตอนนี้ก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะคะเขมรมันก็ไม่ยอมไทยก็ไม่ยอมนะคะแต่คิดว่าคงไม่เกินความสามารถนะคะของทหารไทยเรา ตอนนี้เอมี่นกจะมาพูดว่า มีจังหวัดอะไรบ้างนะที่ตอนนี้ก็เกิดการสู้รบแต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการสู้รบเนี่ยมันยาวไกลตลอดแนวเลยนะแนวชายแดนเลยนะคะเริ่มกันตั้งแต่อุบลราชธานีนะคะศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้ว จันทบุรี ตราดนะคะรวมทั้งหมด7จังหวัดนี่ก็คือ เขมรนะมันเปิดการปะทะในตลอดแนวเลยนะคะ คือมันเหิมเกริมมากมันกล้ามากนะคะ ที่กล้าเปิดแนวรบเพราะมันมีแบ็คดีไงคะคือมีจีนหนุนหลังมันนั่นเองอาวุธร้ายแรงนะคะ ไทยเราก็ ตอนนี้ก็ เจอศึกหนักเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้รบกับเขมรประเทศเดียวใช่ไหมคะ เรารบกับมหาอำนาจด้วย ก็ สำหรับคลิปนี้นะก็พูดถึงกันเลยเนาะว่ามี ตรงไหนบ้างนะคะที่เกิดการปะทะแอดมินก็บอกเลยนะคะรวมทั้งหมด7จังหวัดนะคะตอนนี้ก็เกิดการปะทะหนักเลยนะคะดุเดือดนะคะไอ้ที่ยึดมาได้ก็ยึดมาได้ไอ้ที่เกิดการปะทะรุนแรงนะคะก็เกิดการปะทะรุนแรง ไอ้ที่มัน ยังคาบเกี่ยวอยู่ยัง วางเชิงกันอยู่ก็มีนะคะสถานที่ ที่ไอ้เขมรมันก็วางเชิงดูมันดูเชิงเราส่วนทหารไทยก็ดูเชิงอยู่ก็มีนะคะมันมีหลายๆจุดก็มันตลอดแนวอ่ะ7จังหวัดอ่ะระยะทางก็ต้อง798กิโลเมตรนะคะเกือบ800กิโลเมตรนะคะที่กำลังต่อกรกันอยู่ขณะนี้ แต่เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ทหารไทยเรากองทัพไทยเรากองทัพอากาศก็ไปถล่มตึกสแกมเมอร์นะคะตึกสแกมเมอร์ที่ไอ้เขมรเนี่ยมันใช้เป็นกองบัญชาการ เป็นตึกสแกมเมอร์มันใช้สะสมอาวุธ สะสมกำลังพล สะสมเสบียงอาหาร สะสมคลังอาวุธ สะสมคลังน้ำมัน ไทยตรวจพบจัดการซะเลย แล้วก็ถนนนะคะ ถนนที่ข้ามไปเกาะกง แล้วก็ถนนที่จะข้ามมาใช้เป็นเส้นทางที่จะข้ามมาส่งกำลังลงมาทางแถบทางภาคอีสานใช่ไหมทางแถบตะวันออกไอ้ทางแถบตะเข็บแนวชายแดนนะคะ อันนี้ก็ถูกจัดการแล้วนะคะไทยเราจะต้องใช้วิธีนี้ค่ะ ต้องตัดกำลังของมัน เรารู้ว่ามันใช้สะพานอันนี้ใช่ไหมคะลำเลียงกำลังพลลำเลียงยุทโธปกรณ์เราก็ต้องตัดไปเลย อย่างเกาะกงตัวนี้นะคะที่แอดมินนกเข้าไปติดตาม เกาะกงนี่เงียบเลยสลัมละส่ำละสาย เพราะว่ากองทัพเรือนะคะ เรือหลวงเรือหลวงของทหารไทยเราก็จัดนะคะ จัดเต็มเลย อัดปืนใหญ่เข้าไปนะคะ เพราะว่าบนเกาะกงมันมีฐานทหารเขมรนะคะ มีฐานปืนใหญ่อยู่4ฐานนะคะ เราก็จัดการตอนนี้ทหารเขมรมันก็หนีลงเรือนะ ไทยก็จะปิดอ่าวไทยเลย ไม่ให้มีทางหนี ปิดอ่าวไทยได้ก็การที่มันจะขนน้ำมันเข้ามานะคะ ประเทศเขมรต้องใช้น้ำมันใช่ไหมคะในการสู้รบ มันต้องเติมเชื้อเพลิงใช่ไหมรถถังอะไรเงี้ย มันต้องใช้อยู่แล้ว ก็ปิดอ่าวไทยไม่ให้น้ำมันผ่านเข้ามานะคะ ถ้าน้ำมันจะส่งจากประเทศมาเลเซียเข้ามาก็ไม่ได้ ส่วนปิดด่านด้วยนะครับ ด่านระหว่างไทยกับลาวนะคะ ชื่อด่านอะไรแอดมินก็จำไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ก็ปิดด่านนะคะ เพราะว่ามีรถน้ำมันนะคะต้องยอมรับว่าคนไทยมันแบบขายชาติเนาะ มันก็ยังจะส่งน้ำมันไปให้ประเทศเขมรนะคะ ตอนนี้ทางแถบทางภาคอีสานใช่ไหมคะแถวไอ้7จังหวัดเนี่ยที่แอดมินนกได้เอ่ยอ้างไปนะมันปิดหมดแล้วนะคะ ด่านมันปิดหมดแล้วมันขนส่งไปได้ มันก็เลยใช้เส้นทางระหว่างไทยกับลาว คือส่งน้ำมันเข้าประเทศลาวก่อน แล้วก็ออกจากประเทศลาวแล้วเข้าสู่เขมร ตอนนี้ทางการไทยทหารไทยรับรู้ก็สั่งปิดซะเลย สั่งปิดด่านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะโอเคเนาะก็สรุปเลยตอนนี้ไทยเราเนาะก็รับรู้แล้วว่าประเทศเขมรไม่ได้มีประเทศเขมรอย่างเดียวที่รบกับเรานะคะ มันมีมหาอำนาจช่วยเขมรรบด้วยนะคะ แล้วก็พื้นที่นะคะ เขตปราสาทนะคะ ที่ไทยสามารถยึดครองได้ก็คือปราสาทตาควาย ปราสาทคณานะคะ ส่วนไอ้ปราสาทตาทมนี่ก็ยังสู้รบกันอย่างดุเดือดอยู่นะคะ ไทยก็คุมพื้นที่อยู่นะคะ แต่เขมรมันก็ไม่ยอมนะคะ แล้วก็ไอ้ที่สถานที่นะคะ ไทยก็ยึดได้แล้วก็มี ช่องอานม้า ช่องคณาช่องจอมนะ ช่องระยานะบ้านหนองยาแก้วนี่ก็ไทยยึดได้นะคะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอาจสะดุดนิดนึง <laughs> เพราะ แอดมินก็ทำการบ้านมาน้อยนะแต่ไม่เป็นไร ก็ขอให้ได้ทำคลิปก็แล้วกัน เพราะว่างานหลักก็ทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ทำงาน ช่อง YouTube ด้วย ก็คืองานหลักก็ทำช่อง YouTube ก็ทำมันก็กระท่อนกระแท่น <laughs> เพราะ จับงานหลายหลายงานใช่ไหมคะ แล้วก็อากาศประเทศสวีเดนก็หนาวต้องใส่เสื้อยืดสวมฮู้ดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อป้องกันนะขนาดอยู่ในที่ทำงานมันก็อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าข้อมูลของแอดมินนกผิดพลาดไม่ถูกต้องนะคะหรือแอดมินนกใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องนะ บางครั้งใช้ภาษาที่ไม่ถูกต้องเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ